หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับตอนนี้อยู่กับเบาเบิร์ดนักลินเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมก้อนเสเวนามาหลังพี่น้องครับผมตอนนี้ปักหมุดให้พี่น้องจิ้มลิงก์ด้านล่างได้แล้วนะครับผมบัตรจองตั๋วนะครับผมกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผมเอาพี่น้องครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วทักทายพี่น้องทางบ้านสุขุสุขคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวบันนี้บ้าเบิร์ดนักลินครับผมมาหอจอดถึงลานตลาดนัดคลองถมบ้านจีดแล้วบันนี้สิว่าพี่น้องยังเราเบิ่งบรรยากาศหนังงานจะเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ้าเบิร์ดยืนอยู่ที่นาฮันด้านหน้าเวทีครับพี่น้องครับผมตอนนี้พี่ๆทีมไฟทีมจอนะครับผมทีมฉากนะครับผมระบบเครื่องเสียงนะครับผมแผนกต่างๆตอนนี้กำลังรีบเร่งเร็วไวนะครับผมกำลังติดตั้งอุปกรณ์พี่น้องครับผมคำขึ้นนี่บอกเลยว่ามวลซืนโฮเซลกันแทนแน่นอนครับพี่น้องครับผมกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลปีที่หนึ่งหมอลำอลังการโชว์นะครับผมสวัสดีจ้าบาเบิร์สวัสดีแม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีแม่ๆทางบ้านด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องครับผมบันนี้สิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศก่อนพี่น้องจะเข้าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาไปดูบริเวณด้านหลังเวทีนะครับผมฟ้าแจ้งเด้อพี่น้องบ่ต้องย่านฟ้าย่านฝนพี่น้องมื้อนี้ฟ้าแจ้งจางปังเลยพี่น้องครับผมลูกเบิร์ดไม่เข้ากลุ่มปิดไปตั้งแต่เมื่อวานแอดมินไม่ตอบเลยค่ะทักเพจซ้ำได้เลยนะครับผมแม่แม่ผู้ใดที่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมจะเข้ารับชมกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้นะครับผมทักเพจหมอลำอลังการโชว์ได้เลยนะครับผมตอนนี้บ่าวเบิร์ดปักหมุดให้พี่น้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพาพี่น้องไปซ่องเบื้องด้านหลังก่อนพี่น้องครับผมตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงนอกำลังใจค่ะขอบพระคุณมากๆนะครับผมแม่ๆอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างเด้อพี่น้องทางมาให้กำลังแรงใจด้วยนะครับผมกับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลหมอลำอลังการโชว์ไปที่หนึ่งนะครับผมลูกหลานพี่น้องชาวอุดรธานีหมอลำอลังการโชว์หรือว่าเสียงวิหกสองขึ้นนี่รับเชิญพ่อจ๋าลูกจ๋านะครับผมการแสดงคอนเสิร์ตไฟแสงสีเสียงเต็มระบบนะครับผมระเบิงตะกอนทำนองขอนแก่นเตยมามันสอดแจงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทจองตั๋วกลุ่มปิดได้ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมแม่ๆอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่กทมมาบ่ได้แม่ๆที่อยู่ต่างประเทศต่างแดนได้พี่น้องเด้ออยากให้กำลังใจพ่อจ๋าลูกจ๋าแล้วก็ให้กำลังใจทีมงานลูกหลานหมอลำอลังการโชว์นะครับผมในวันเปิดฤดูกาลในค่ำคืนนี้จิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมตอนนี้ปักหมุดให้แล้วพี่น้องครับผมบัตรราคากลุ่มปิดเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีนะคะผมแม่เข้าไปรอในกลุ่มแล้วจ้าลูกเบิร์ดเจอกันในกลุ่มนะคะแม่แม่เจอกันในกลุ่มนะคะผมสวัสดีค่ะพี่เบิร์ดสวัสดีนะคะผมสวัสดีจ้าน้องเบิร์ดสวัสดีพี่ตุ๊กด้วยนะคะผมสวัสดีค่ะลูกเบิร์ดสวัสดีแม่นะคะผมแม่ทักไปว่าโอนแล้วแม่ทักเป็นสิบรอบเขาก็ไม่ตอบแม่ค่ะแม่ทักซ้ำได้เลยนะคะผมสวัสดีค่ะโอนสวัสดีแม่อ้อยออสเตรเลียด้วยนะคะผมสวัสดีพ่ออลิสด้วยนะคะผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะคะผมเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มเดี๋ยวพ่อพี่น้องยางเลาะเบื้องหลังหานก่อนพี่น้องนะครับผมคำขึ้นนี่บ่ต้องย่านฝนเด้อพี่น้องมื้อนี้ฟ้าแจ้งจางปังพี่น้องวันนี้พาไปรุนเป็นใจนะคะผมฟ้าเปิดแล้วพี่น้องฟ้าแจ้งจางปังแล้วพี่น้องพุ่นนะ ฟ้าแจ้งเด้อพี่น้องเด้อเดินกับกวงกวงพี่น้องครับผมเป็นเป็นเดินตลาดนัดคลองถมนะครับผมไม่ใช่สลิปหมอลำเสียงหกนะครับผมหมอลำอลังการโชว์แม่แม่ผู้ใดที่จะซื้อบัตรจองตั๋วรับชมกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้นะครับผมทักเพจหมอลำอลังการโชว์นะครับผมหรือว่าจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเพราะว่าลิงก์ด้านล่างนี่เป็นลิงก์ของเพจอลังการโชว์นะครับผมบัตรราคากลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมแชร์แล้วจ้าสวัสดีค่ะรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะครับผมแม่ๆอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างสบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดด้วยเดี๋ยววันนี้พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไต่ห่านไต่เวทีก่อนพี่น้องนี่สวัสดีครับผมเป้งแดนนะเนาะมื้อนี้สิเปิดวงแล้ว
กะสั่นจักหน่อยอยู่ครับ
กะสั่นจักหน่อย
กดดันนิดนึง
กดดันนิดนึงพี่น้องครับผม
กำลังย้ายชุดครับ
กำลังใหญ่สุดพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศไต่ห่านไต่เวทีนะครับผมลูกหลานหมอลำอลังการโชว์พี่น้องครับผมอยู่กันแบบนี้พี่น้องพุ่นนะกำลังใหญ่สุดอย่างนี้พี่น้องทางนี้กำลังใหญ่สุดพี่น้องสวัสดีค่ะเป็นไงแน่ลูกมื้อนี้ตื่นเต้นบ่มื้อนี้ตื่นเต้นค่ะอ่ะตื่นเต้นพี่น้องนี่ครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผมหมองอยู่หมองเศร้าน้องๆแดนเซอร์พี่น้องครับผมหมอลำอลังการโชว์ด้วยพี่น้องเด้อบรรยากาศแบบนี้กลับมาแล้วนะครับผมมือนี้มือสันวันดีพี่น้องครับผมส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานลูกหลานหมอลำอลังการโชว์ด้วยนะครับผมคืนนี้มีรับเชิญพ่อจ๋าลูกจ๋าด้วยนะครับผมบอกเพื่อนดุงเขากุ้มแน่จ้าแม่แม่ทักเพจหมอลำอลังการโชว์เลยนะครับผมพี่ไปรอแล้วจ้าเจอกันในกลุ่มนะครับผมส่งสลิปซ้ำค่ะทักซ้ำกันได้เด้อแม่แม่เด้อเดี๋ยวบาเบอร์จะอ่าเดี๋ยวจะประสานแอดมินอลังการให้อีกทีนึงนะครับผมนี่พี่น้องเบิ้งบรรยากาศไต่หานไต่เวทีเฮาพี่น้องลูกหลานเฮากำลังใหญ่สุดแต่ยังพี่น้องครับผมเทิงเวทีกำลังติดจากติดจอพี่น้องครับผมทุกแผนกตอนนี้กำลังแข่งขันทำเวลาอยู่นะครับผมคืนนี้สามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลเริ่มนะพี่น้องเด้อบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทนะครับผมบัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทพี่น้องครับผมสำหรับค่ำคืนนี้หมอลำอลังการโชว์ไปทีนึงเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอดบ่ถึงนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับผมบัตรกลุ่มปิดในค่ำคืนนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมบัตรกลุ่มปิดไม่แรงหล่อยี่สิบกว่าบาทสำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยู่ไกลอยู่ต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อมาบ่ฮอดจอดบ่ถึงด้านหน้าด้านเวทีเฮาพี่น้องครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศหลังฮ้านเฮาเด้อพี่น้องบรรยากาศหลังเวทีนะครับผมพี่น้องถามมาเอ้ามื้อนี้อยู่ไสนออยู่ที่ลานตลาดนัดคลองถมบ้านจิตนะครับผมพี่น้องครับผมบัตรหน้างานคืนนี้หนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อบัตรหน้างานคืนนี้หนึ่งร้อยบาทอันนี้นางเอกน้อยอันนี้น้องทรายนะครับผมเป็นยังไงลูกมื้อนี้ตื่นเต้นบ่มื้อนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ
มาให้กำลังใจในเด้อจ้า
ค่ะฝากอีหลาหน่อยน้ำเด้อพี่น้องเด้อไปรอแล้วค่ะปังปังจ้าลูกขอบพระคุณหลายๆค่ะผมขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับผมไม่ถึงห้านาทีก็ส่งลิงก์ค่ะแม่แม่ผู้ใดที่นะครับผมแม่แม่ท่านไหนที่ส่งสลิปแล้วนะครับผมแอดมินบ้านตอบแชทพี่น้องสามารถทักซ้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อสามารถทักซ้ำได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะบ่เป็นการตกหล่นเด้อพี่น้องเด้อทักซ้ำได้เลยนะครับผมมาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องทางนี้กำลังแอบหัวอยู่พี่น้องเป็นไงแน่เนาะครับมื้อนี้รู้สึกจังไดมื้อนี้
วันนี้ออกงานมือแรกรู้สึก ว่าท่านพร้อมหอม
รู้สึกว่าท่านพร้อม เป็นไงตื่นเต้นบ่มื้อนี้
โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นหลาย
ตื่นเต้นครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้กำลังกางเต็นท์อยู่พี่น้อง
แม่นเห็นหลังท่านละโอ้
อ่า
ชื่นใจ
ชื่นใจพี่น้อง
เอา
นี่ อันนี้เป็นยังไงนี่มื้อนี้
ว่าจังไดล่ะมันก็ตื่นเต้นเนาะ
อืม พี่น้องถามว่าบ่มีฝนบ่ลูก
ตอนนี้บ่มีครับตอนนี้ในแรกก็บ่มี
บ่มีครับบ่มีครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นปักตะไคร้เดี๋ยว
เพิ่นปักตะไคร้แล้วพี่น้อง
ปักตะไคร้
อืมกำลังใจครับขอบคุณหลายๆครับผมมีถ่ายทอดสดบ่เบิด คืนนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับผมมีไลฟ์สดด้วยพี่น้องเด้อวันนี้มีไลฟ์สดพี่น้องครับผมผู้ใดที่หมอลำอลังการโชว์บอสนพงศกรน้องอาไอสกุณาพรนะครับผมขึ้นบนเวทีพร้อมพี่น้องครับผมพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอมาถึงจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมกลุ่มปิดมื้อแรกนี่บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับพี่น้องครับผมบัตรมื้อแรกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทสำหรับพี่น้องผู้ใดที่อยากรับชมผ่าน stream live กลุ่มปิดนะครับผมส่วนพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องหนองหานพี่น้องกูแก้วบ้านเฮานะครับผมพี่น้องกลุ่มพะว่าพี่น้องขอนแก่นพี่น้องบริเวณใกล้เคียงนะครับผมอยากมาเบิ่งผลงานการแสดงสดๆด้านหน้าเวทีนะครับผมพิกัดคืนนี้อยู่ที่ลานตลาดนัดคลองถมบ้านจิตนะครับผมลานตลาดนัดคลองถมบ้านจิตใกล้ๆเซเว่นเลยพี่น้องครับผมใกล้เซเว่นเลยพี่น้องเด้อบัตรหน้างานเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมบัตรหน้างานมื้อแรกร้อยหนึ่งนะพี่น้องเด้อส่วนบัตรกลุ่มปิดราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรีบเร่งเร็วไวซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยนะคะผมรอในกลุ่มแล้วค่ะเจอกันในกลุ่มนะคะผมซื้อบัตรรอแล้วลูกเจอกันในกลุ่มนะครับแม่ๆครับผมกำลังใจครับสู้ๆขอบพระคุณหลายๆครับผมมีจอกี่อันเบิร์ด สวัสดีลูกเบิร์ดแม่เข้าไปรอเรียบร้อยแล้วนะคะอลังการโชว์เจอกันหน้าจอค่ะแม่แม่เข้าชม แม่แม่เข้ากลุ่มด้วยค่ะขอบพระคุณหลายๆค่ะผมนี่นี่บอกให้ปังๆขอบพระคุณหลายๆครับผมราบรื่นมันมัดปังๆสุขคนจ้า ขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจจากแม่ๆทางบ้านด้วยนะคะผมรอแล้วจ้าแม่แชร์ให้แล้วครับผมกำลังใจตลอดขอบพระคุณหลายๆค่ะผมขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงลูกหลานเสียงวิหคอลังการโชว์ด้วยพี่น้องเด้อครับผม